สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
พบกับพอช่องพิมพา FAMILY พิมค่ะ
ทีมพาว FAMILY พาวค่ะ
วันนี้จะมารีวิว dormouse ค่ะ สัตว์ตัวใหม่ของบ้านเรา โอเค เริ่มเลย
อันนี้นะคะก็จะ
วันนี้พะเพราได้อะไรมา
ได้ dormouse มาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมจินะคะ
อันนี้น้องชื่อเมอรี่นะคะ
เมอรี่ไหน
นี่ค่ะน้องเมอรี่
อืมอ่ะอ่ะโอเค
อันนี้เป็นไผ่แทะฟันนะคะ ไผ่หวาน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจ๊พาวรีวิวก่อน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหนอนแห้งนะคะ
อันนี้จะเป็นมะละกออบแห้ง ส่วนอันนี้จะเป็นอาหาร
โชว์เร็วๆโชว์มาใกล้ๆหน่อยอืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่กระปุกใหญ่มาก
ตะแกรงขี้ค่ะ อันนี้ที่เก็บขี้
ไม่ที่เก็บทำความสะอาดอันนี้จะเป็นทิชชู่นะคะ
เอ้ย อันนี้ข้าวโพดแทะฟันค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะเขาก็แถมมาให้อีกค่ะ
แป๊บนึงนะคะเอาไป
แล้วก็มีอันนี้นะคะน่ารักมาก แล้วก็ใหญ่สุดกรงค่ะทุกคน
อืมไหนมีอะไรบ้างในกรง
กรงสวยมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากได้พิกัดนะคะ พิกัดก็คืออันอันดอเมาส์
นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ
อืม
ถ้าทุกคนอยากได้นะคะ พิกัดเลยค่ะอันดอเมาส์ที่สวนจตุจักรนะคะ อยู่อยู่ใน TikTok นะคะ พิมพ์เลยค่ะว่า A N แล้วก็เว้น D O R M O U S E หรือว่าจะทัก หรือว่าจะทักไปหาเขาหรือว่าโทรไปหาเขาก็ได้เลยนะคะ
อ่าพาว
อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของข้างในกันนะคะ
อ่ะอ่ะระวังระวัง อ่ะ อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นขวดน้ำของมัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอืมทรายนะ
สั่งข้าวโพด
อืมสังข้าวโพดนี่ก็จะเป็นที่มันหมุนได้อ่ะ
วงจักรจักรอืม
วงจักร ส่วนอันนี้คือที่กินอาหารมัน อันนี้คืออะไรนะ
ที่ให้อาหาร
ที่ให้อาหาร
ที่รับฟัน
เดี๋ยวฟันนะทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็น
อ่าอันนี้ บ้าน
ที่บ้านของมัน
อืม
ที่มันจะขึ้นไปไต่แล้วก็เข้ามาอยู่ในนี้
อ่า
อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอเค
ส่วนในนี้คะที่เป็นเห็นอันเล็กๆนะคะ
อืม
ก็จะเป็นทิชชู่ของมันนะคะนี่ค่ะทิชชู่
โอเค อ๋อเป็นทิชชู่ตัวนี้ อ่ะ โอเค
ขอขอไปจัดบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
นะ
และมันสามารถล็อกได้.